สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา เรื่องปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโต ครูนางสาวศศิมาศาสตร์เนนนะคะ อ่าเรามาดูหัวข้อปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโต จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ หนึ่ง บอกและอธิบายปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโต สอง เห็นความสำคัญของปัจจัยที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโต นักเรียนดูภาพนะคะ สังเกตภาพ นักเรียนดูช่วงนะคะ แต่ละช่วงวัย คนที่หนึ่ง ไล่ไปตามลำดับนะคะ ดูภาพนี้ ภาพต้นไม้ หนึ่ง สอง สาม อ่า ทีนี้เรามาเปรียบเทียบ นะคะ ภาพทั้งสองภาพ ภาพมนุษย์ กับภาพต้นไม้ นักเรียนสังเกต ดีๆนะคะ อ่า เมื่อกี้ครูให้ดูแล้วภาพสองภาพ มีคำถาม นักเรียนคิดว่ามนุษย์และต้นไม้มีการเจริญเติบโต เหมือนกันหรือแตก แตกต่างกันอย่างไร อ่า ทีนี้นักเรียนคิดคำตอบไว้ในใจนะคะว่า มนุษย์กับต้นไม้เนี่ยมีการเจริญเติบโตเหมือนกันและแตกต่างกันอย่างไร ติ๊กตัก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 คิดกันได้ยังคะ อ่า ทีนี้เราไปดู ต่อคำตอบก็คือ เหมือนกันเพราะต้องกินอาหารเหมือนกัน เหมือนกันมีลักษณะการเจริญเติบโตคล้ายกัน เหมือนกันนะคะคำตอบ นักเรียนมีใครตอบแตกต่างจากนี้ไหม เดี๋ยวเราเรา มาดูกันทีหลังนะคะ อ่า มาดูปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโต เป็นสิ่งที่ทำให้ร่างกายได้เกิดการเปลี่ยนแปลง และพัฒนาความสามารถซึ่งประกอบด้วย สองปัจจัยหลัก นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดู สองปัจจัยหลักมีอะไรบ้าง ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโต มีหนึ่งปัจจัยภายใน สองปัจจัยภายนอก ทีนี้เรามาดูปัจจัยภายในมีอะไรบ้าง ปัจจัยภายในมีพันธุกรรม พันธุกรรมหมายถึงการถ่ายทอดลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตจากรุ่นสู่รุ่น ก็มีสีผิว นะคะ ลักษณะสีผม นะคะ กรุ๊ปเลือดนะคะ กรุ๊ปเลือด กรุ๊ป A B เอ บี หรือ O อันนี้ สิ่งมีชีวิตที่ถ่ายทอดจากพันธุกรรมนะคะ ต่อไปมาดูปัจจัยภายนอก มีอะไรบ้าง ปัจจัยภายนอกก็มีอาหาร อาหาร นักเรียนสังเกตภาพอาหารก็ต้องกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ น้ำก็ต้องดื่มน้ำที่มีประโยชน์เช่นกัน การออกกำลังกายนะคะ การออกกำลังกาย มีออกกำลังกายได้หลายชนิดนะคะ นักเรียนก็ไปดูซิวิธีการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับ บุคลิกภาพและ ตัวเอง การพักผ่อน การพักผ่อนเราต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ มีทั้งการนอนและการออกไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ อากาศ เราก็ต้องได้รับอากาศที่บริสุทธิ์นะคะ เพื่อจะทำให้ร่างกายเรา สดชื่น อ่า เมื่อนักเรียนรู้แล้วว่าปัจจัย ที่มีผลต่อการเจริญเติบโต ทีนี้เรามาดูกิจกรรมใบงานที่หนึ่ง เรื่องปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโต คำชี้แจงให้นักเรียนเขียนอธิบายปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตลงในใบงานที่กำหนดให้ ไปดูใบงานกันเลยนะคะ อันนี้คือตัวอย่างใบงาน นะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะได้ใบงานแบบนี้ไป อ่า สรุปกันดีกว่านะคะ ว่าเราเรียนไปแล้ว เราได้อะไรบ้างสรุปบทเรียน ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตคือ สิ่งที่ทำให้ร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลง และพัฒนาความสามารถโดยมีปัจจัยสิ่งต่างๆ ซึ่งจะทำให้ร่างกายมีพัฒนาการและมีสุขภาพที่ดีตามวัย ดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุข ค่ะนักเรียนอย่าลืมกลับไปทำใบงานนะคะ แล้วชั่วโมงหน้า เรามาเจอกันใหม่นะคะ ในชั่วโมงถัดไป บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ